เหตุผลที่เลือกมาเรียนที่นี่โรงเรียนพัทลุงสอนขับรถ ก็เพราะตัวเองยังไม่เคยขับรถ ไม่มีทักษะ ไม่มีพื้นฐาน อยากจะมาเรียนให้เป็น ขับให้เป็น และก็นำมาใช้ในชีวิตประจำวันตอนไปทำงาน เพราะช่วงนี้ฝนตกหนัก ฝนตกทำให้ตัวเราเปียก ของเปียก อยากจะมีรถ อยากจะขับรถเป็นเพื่อความสะดวกสบายในการเดินทาง รู้จักโรงเรียนนี้ได้ยังไง พอดีขับรถผ่านปากซอยเห็นว่าเป็นป้ายโรงเรียนพัทลุงสอนขับรถ ถึงก็เข้ามาสอบถาม เข้ามาติดต่อด้วยตัวเอง ตอนแรกก็ไม่มั่นใจในการสอบถาม ก็เลยทางเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำ ให้ความสะดวก ให้ความรู้ ก็เลยกลับไปคิด ก็เลยตัดสินใจมาเรียนที่นี่ ที่นี่น่าเรียนมากครับ เป็นกันเอง ขับเป็นแน่นอนครับ ที่พัทลุงสอนขับรถครับ ก่อนหน้านี้ไม่เคยขับ ไม่เคยเรียนที่ไหนเลย ไม่เคยมีทักษะ มาเรียนที่นี่เป็นหาย ครูสอนดี แนะนำดี ครูก็พยายามบอก แนะนำขั้นตอนให้เราเป็นได้ง่าย ประสบความสำเร็จในการเรียนครั้งนี้ อยากจะแนะนำให้ทุกคนมาเรียน บรรยากาศในการเรียน ครูกับนักเรียนที่มาเรียนขับรถเป็นกันเอง ให้คำแนะนำ ให้ความรู้ ให้เกิดทักษะในการทำข้อสอบ ในการขับขี่ ในการขับขี่รถจริงๆ ประสบการณ์ได้มากมาย ได้ความรู้ด้วย เป็นกันเอง บรรยากาศน่าเรียนที่กว้าง ฝากถึงผู้ที่สนใจหรือคนที่ลังเลที่จะเข้ามาเรียนขับรถที่โรงเรียนพัทลุงสอนขับรถ ว่าตัดสินใจได้เลยว่าที่นี่สอนดี แนะนำดี อำนวยความสะดวกในการเรียน ในการขับ แนะนำขั้นตอนต่างๆ เป็นง่าย มั่นใจว่ามาที่นี่ขับรถเป็นแน่นอนครับ ช่องทางการติดต่อโรงเรียนพัทลุงสอนขับรถ สามารถติดต่อตามเบอร์โทรนี้และไอดีไลน์นี้เลย กล้าเข้ามาได้เลยทางซอยของโตโยต้าพัทลุงครับ เข้ามาสมัครเรียน เข้ามาติดต่อได้เลยครับ เป็นแน่นอนครับ ขอบคุณครับ